ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่เคหะร่มเกล้านะครับ อยู่ที่ตลาดตะวันนาพัฒนารุ่งเจริญนะครับ ซึ่งอยู่ ตรงข้ามกับบิ๊กซีเคหะร่มเกล้าวันนี้มาชิม ขนมนะครับ ชื่อร้านว่าปริญญาถั่วตัดนะครับคุณผู้ชมครับคลิปแรกนะครับ ผมชิมไปแล้วครับตัวนี้ขนมตุ๊บตับนะครับ ทีนี้จะมาลองชิม นี่ครับชื่อนะครับ ปริญญาถั่วตัดนะครับถั่วตัดงาตัดตุ๊บตับนะครับ มีหมดเลยเดี๋ยวผมจะลอง ชิมนะครับว่า ร้านพี่เขาจะอร่อยขนาดไหนนะครับนี่ครับดูใกล้ๆเลยครับ มันๆแล้วก็หอมงานะครับ มันๆจากถั่วแล้วก็มันๆจากงาด้วยนี่ครับงาเยอะเลยแล้วก็ หวานมันพอดีนะครับคุณผู้ชมครับ ครับ ถือว่าอร่อยเด็ดครับคุณผู้ชมครับ ลองอีกสักคำ สงสัยจะหยุดไม่ได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าอร่อยหอมหวานมันนะครับ ถ้า คุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาลองชิมถั่วตัดอร่อยอร่อยนะครับ ก็นี่ร้านของพี่เขาเลยนะครับ ปริญญาถั่วตัดนะครับ ชื่อร้านว่าปริญญาถั่วตัด ซึ่งร้านพี่เขาอยู่ภายในตลาด ตะวันนาพัฒนารุ่งเจริญนะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้าง บิ๊กซีเคหะร่มเกล้านะครับ เดินเข้ามาเลยตรงลานจอดรถตรงเข้ามา ร้านพี่ก็จะอยู่ขวามือนะครับคุณผู้ชมผมต้องขอตัวไปทานถั่วตัดก่อนนะครับ หยุดไม่ไหวแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย